รวม 20 เรื่องที่เตือนมาจากทนายความ ควรหลีกหนี 20 เรื่องนี้ เพราะนอกจากเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายแล้ว จะมีแต่ความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของเรา 1. อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด 2. อย่าให้ใครยืมรถไปขับ 3. อย่าซื้อของให้คนอื่นโดยใช้ชื่อของเรา 4. อย่าให้ใครยืมบัตรประชาชนของเราไปทำธุรกรรมอื่นโดยเด็ดขาด 5. อย่าให้ใครยืมบัญชีธนาคารเพื่อการโอนเงินเข้าและออก 6. อย่าใช้บัตรเครดิตซื้อของแทนคนอื่น 7. อย่าให้ใครมาปลูกบ้าน เพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยในที่ดินของเราเกิน 10 ปี 8. อย่าผ่อนบ้านหรือว่าซื้อสินค้าใดๆ ให้คนอื่น เพราะว่าผ่อนเสร็จบ้านและสิ่งของเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของเรา 9. อย่าทำบัตรเสริมบัตรเครดิตให้กับใครโดยเด็ดขาด เพราะบัตรหลักต้องรับผิดชอบเสมอ 10. อย่านั่งรถคนอื่นที่เราไม่รู้จักโดยเด็ดขาด เพราะว่าหากมีสิ่งผิดกฎหมายเราต้องรับผิดชอบร่วมด้วย 11. อย่าให้ใครยืมปืน เพราะหากไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เจ้าของปืนต้องรับผิดชอบ 12. อย่าเชื่อหมอดู และอย่าจ่ายเงินเพื่อการสะเดาะเคราะห์ เพราะว่าเคราะห์จากหมอดูไม่มีจริง 13. อย่าให้ใครเช่าบ้าน หรือว่าเช่าของใดๆ โดยไม่ทำสัญญา แม้จะเป็นพี่น้องกันก็ผิดสัญญาได้ตลอดเวลา 14. อย่าใช้แก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำที่เปิดแล้ว ทันทีที่เราละสายตาทั้งในสถานบันเทิง สถานที่ที่เราไม่เคยไป 15. อย่าโอนรถให้กับใครผ่อนต่อ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อ เพราะว่าทันทีที่เกิดความผิดขึ้น ความผิดนั้นจะถูกสืบสาวราวเรื่อง มาที่เจ้าของรถในทันที 16. อย่าโอนเงินให้คนอื่นไปลงทุนแทน เพราะหากดีจริง เขาคงเอาเงินตัวเองลงทุนไปแล้ว 17. อย่าให้ใครยืมโทรศัพท์มือถือเรา โทรออกโทรเข้า และทำการอื่น 18. อย่าเชื่อว่างานออนไลน์เป็นงานที่ดี และงานง่ายโดยการโอนเงินผ่าน การพูดคุยทางออนไลน์ 19. อย่าให้ใครยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะว่าสาเหตุของความวุ่นวายก็เกิดจากเรื่องนี้ 20. อย่ายุ่งเกี่ยว หรือว่ามีความสัมพันธ์กับคู่สมรสของผู้อื่น รวมทั้งคนรักผู้อื่นด้วย ทั้ง 20 เรื่องนี้หากหลีกเลี่ยงได้ ชีวิตก็จะไม่วุ่นวาย